โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ RoV กดเริ่มเกมไม่ได้อย่างนี้ครับ ผมจะมาสอนนะครับ เนี่ย กดเล่นอะไรไม่ได้นะครับเนี่ย ขั้นตอนแรกนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ นี่ แล้วก็กดตรงทั่วไปนี่แหละครับ เลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ นี่จะเจอฟื้นคืนทั้งหมดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาว่า จำเป็นต้องรีสตาร์ทเกมหลังใช้งานการตั้งค่า อันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าเกมนะครับ พอเข้าเกมเสร็จก็กดเริ่มเกมเลยนะครับ แล้วก็รอสักพักนะครับ นะ แล้วคลิปหน้าผมจะมารีวิวฮีโร่ตัวนี้นะครับ ฮีโร่ใหม่ครับ นี่นะครับ แล้วก็เข้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ลองกดไปที่โหมด 5v5 เลยนะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็จะเล่นได้เลยนะครับ นี่ นะ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ